ในช่วงปีพ.ศ. 2555 ที่ผ่านมานี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็มีการพัฒนาและก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในหลาย ๆ ด้าน สำหรับในปี 2556 จะเป็นปีที่สำคัญ เพราะว่าจะเป็นปีเริ่มเฉลิมฉลองเข้าสู่ 50 ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น สิ่งที่ บุคลากรอาจารย์นักศึกษาทุกๆคนจะต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของประชาคมอาเซียน ครับสวัสดีครับ ท่านคณาจารย์ บุคลากรและก็นักศึกษาทุกๆท่าน ในช่วงปีพ.ศ. 2555 ที่ผ่านมานี้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็มีการพัฒนาและก็มีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพ ทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ได้มีการพัฒนา ภูมิทัศน์ปรับปรุงภูมิทัศน์ในหลายๆจุด ทั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นสถานที่สำหรับพวกเราได้พักผ่อนหย่อนใจ นะออกกำลังกาย เสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายสุขภาพให้พวกเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสริมสร้างบรรยากาศของการทำงาน ทางด้านงานวิจัยก็เป็นข่าวดีอย่างมาก ที่พวกเราได้รับทราบข่าวว่า ปัจจุบันนี้ ผลงานวิจัยของ บุคลากรนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ ในเครือข่ายวารสารในระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็น Scopus หรือ ISI ซึ่งทางท่านศาสตราจารย์วิชัยบุญแสง ในฐานะที่เป็นประธานผู้ประสานงานโครงการมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ได้แจ้งให้พวกเราทราบเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันที่เรามีการประชุมเครือข่ายวิจัยทางด้านอาหารและอาหารเพื่อสุขภาพภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 2 ว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นปัจจุบันมีผลงานตีพิมพ์เผยแพร่ ในเครือข่าย Scopus และ ISI อยู่ในอันดับที่ 4 ของประเทศไทย ซึ่งมีอันดับที่สูงขึ้นมากกว่าตอนที่ พวกผมเข้ามาทำงานในปี 2553 ในขณะนั้นอยู่ในอันดับที่ 6 ผมก็ต้องขอขอบพระคุณ ในการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีของคณาจารย์บุคลากร นักศึกษาตลอดจนผู้บริหารของคณะศูนย์สถาบันสำนักต่างๆที่ได้ทำงานกับพวกเรามาอย่างหนักตลอดช่วงปี 2555 ที่ผ่านมา นอกจากนี้ ในช่วงปี 2555 บุคลากรของเราก็สามารถเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการเพิ่มสูงมากขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจน มีศาสตราจารย์เพิ่มขึ้นจำนวนหลายท่าน นักศึกษาก็ได้ร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการนำเสนอผลงานทางวิชาการ การ เป็นเยาวชนที่มีคุณธรรมดีเด่น การมีผลงานทางด้านนวัตกรรมดีเด่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง สำหรับในปี หน้าปี 2556 จะเป็นปีที่สำคัญ เพราะว่าจะเป็นปีเริ่มเฉลิมฉลองเข้าสู่ 50 ปี มหาวิทยาลัย Khon Kaen ปีแห่งการอุทิศตนเพื่อสังคม ซึ่งจะครบรอบ 50 ปีในวันที่ 25 มกราคม 2557 ทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็ได้กำหนด ช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองไว้ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2556 ไปจนถึง 31 ธันวาคม 2557 ก็อยากจะขอเชิญชวน พวกเรานะครับ ในฐานะที่เป็นประชาคม เป็นประชากรของมหาวิทยาลัย Khon Kaen ทุกๆคนมาร่วม เฉลิมฉลองมาร่วมกันสร้างชื่อเสียง ขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยของพวกเรา ให้เป็นหลักของสังคม ให้เป็นหลักของภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และให้เป็นหลักของประเทศชาตินะครับ ในปีหน้านี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอีกหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะยิ่งทางด้านกายภาพ คงจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมบึงสีฐานทั้งสองฝั่ง การจัดก่อสร้างอาคารจอดรถยนต์เพื่อแบ่งเบาภาระนะครับ เพื่อลดปัญหาการจราจรที่จะเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยจำนวน 2 แห่งนะแล้วก็จะมีการปรับปรุงทางเท้าอีกหลาย ๆ จุด เพื่อให้บุคลากรอาจารย์นักศึกษาสามารถที่จะสัญจรไปมาได้โดยสะดวก และลดปัญหาของการจราจรที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้แล้วเรายังมีโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้บุคลากรทั้งสายอาจารย์ บุคลากรสายสนับสนุนสามารถเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น นักศึกษาจะได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพชีวิต ให้มีสิ่งแวดล้อมของการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้น สิ่งต่างๆ เหล่านี้ผู้บริหารมหาลัยก็จะพยายามดำเนินการ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่พวกเราวางไว้ และในขณะเดียวกัน ผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกๆ คนก็พร้อมที่จะรับคำแนะนำจากพวกเราทุกคนในการที่จะร่วมมือกันร่วมใจกันในการพัฒนามหาวิทยาลัย Khon Kaen ครับ สำหรับปีพ.ศ. 2556 ที่จะมาถึงนี้ สิ่งที่ บุคลากรอาจารย์นักศึกษาทุกๆคนจะต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2558 แม้ว่าจะมีระยะเวลาอีกหลายปีก็ตาม แต่การเตรียมตัวตรงนี้จะต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆ เพื่อปรับตัวของพวกเราให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา ซึ่ง ภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาหลักของการสื่อสารในประชาคมอาเซียน เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งบุคลากร นักศึกษา และอาจารย์ก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อม อาจารย์หลายๆท่านอาจจะไม่มีปัญหา แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือในส่วนของบุคลากรและนักศึกษา เพราะการที่ จะเรียนรู้เรื่องภาษาได้ดีนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เพิ่มมากขึ้นไปด้วย เพราะในประเด็นต่างๆ เหล่านี้ คณะวิชาต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ศูนย์สถาบันสำนักก็ได้ให้ความสำคัญ และก็เริ่มมองเห็นมีการเตรียมการพัฒนาบุคลากรในเรื่องนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากเรื่องของประชาคมอาเซียนแล้ว การเตรียมตัวเพื่อรองรับการไหลบ่าเข้ามาของแรงงานต่างชาติ และก็การทำงานในต่างประเทศของบุคลากรที่เป็นนักศึกษาที่จะสำเร็จการศึกษาออกไป ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกัน ที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้าน การที่เราจะทำงานในประเทศเพื่อนบ้านได้ดี ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องต่างๆ เหล่านี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคณะวิชาต่างๆ สอดใส่ความรู้เรื่องพวกนี้ให้กับบัณฑิตของเราให้กับนักศึกษาของเรา จะได้มีการเตรียมความพร้อมเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อจะรองรับการเปลี่ยนแปลงของประชาคมอาเซียน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาปี 2 ปีนี้ ส่วนเรื่องอื่น ๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็คงจะเป็นเรื่องที่ผมได้กล่าวไปบ้างแล้ว ในเรื่องของการเตรียมการรองรับการเปลี่ยนแปลงนะฮะที่จะเกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัย อาจจะมีการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่เพิ่มมากขึ้น มีการจราจรที่ยังคงสับสนวุ่นวายอยู่ อย่างไรก็ตามผู้บริหารมหาลัยก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องพวกนี้ เราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะ ร่วมมือกันพัฒนาเพื่อให้มี การสัญจรไปมาเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราผู้บริหารมหาวิทยาลัยจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากท่านคณาจารย์ บุคลากรนักศึกษาและตลอดจนผู้บริหารของคณะศูนย์สถาบันสำนัก ในการร่วมมือกันพัฒนามหาวิทยาลัยของเรา ให้เป็นมหาวิทยาลัยที่น่าอยู่ ให้เป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุขต่อไปครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ